เฮ้ยผู้สาวผู้บ่าวกันหรอวะน่าจะใช่นะเนี่ย
ได้เลย
บอกมาแล้วเลยแล้วเลยมึงก็แก็บเอาแก็บ
ไม่เปิดเก็บอัตโนมัติเลยโอเคเปิดไมค์หน่อยก็ได้นะ
รอ ปิดระเบิด
เน่เปิดไมค์หน่อย เน่เปิดไมค์หน่อย
ข้า
ไม่เปิดกูงอนนะไม่เปิดงอนนะ
เปิดไมค์แล้วเหรอ
กล้องมันเอาเฮ้ย
ไม่สนใจกูเลยสนใจพี่หน่อยดิน้อง
เดี๋ยวเข้าเอง กล้องมันไปอีกตัวหนึ่งกล้องมันไปอีกตัวหนึ่ง
มันเปิด มันด่าพี่ปะพี่
มันไปสอง
ไม่ด่า
มันไม่ด่าพี่พี่ด่ามาเลย
แล้วตรงนั้นอะ
มันบอกให้สาวเปิดไมค์กู
ไอ
โคตรฟรีอ่ะเบอร์สามโคตรฟรีอ่ะ
ก็เลยเปิดให้มัน อันนี้พี่ผิดปะ
ตัวเดียวกล้องหมด
ไม่ผิดนะก็พี่ก็คือสาว
เออ
โอโน่
เบอร์สามมันเล่นโคตรฟรีเลย
อะไรเบอร์เบอร์สามมาเล่นโคตรฟรีคืออะไรวะกูเหรอกูโดนด่าเหรอ
เอสเอสแคนโลเกตเปล่าวะ
เฮ้ยมาว่ากูทำไมน่ะ
ใช่ โลเกตหินพี่วินอะ
กระจอก
พี่วินอะเออวินโลเกตอะรู้จักปะ
รู้จักดี
ไม่รู้จักพวกกระจอก
เย้โดนด่าวะ
คนกระจอกไม่รู้จักครับ
เย้กระจอกไม่รู้จักครับ
ว่าไม่ได้ออกช่องแม่เพราะว่าคนที่รักเด็กเดี๋ยวเออแต่เราไม่กลัวไงเราหน้าด้านไง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ความจริงอะรู้จักโลเกะแต่พอมาอยู่ทีมเราเล่นโง่ก็เลยไม่รู้จักไง
โอ้
เล่นฉลาดก็รู้จัก
โคตรตึงไอ้เหี้ยกูโดนด่าแล้ว
ไอเกียรติเขาหน่อยก็ได้
ไม่เกลียดกาก
โอ้โห กากาก
โอ้
ต้องมาช่วยทางนี้หน่อยมันเซ็ตระบบใส่เราแล้วนะ
โอเคนัมเบอร์ตัว
โคตรแซ่บ
พี่โดนเหรอ
โดนดิไอ้เหี้ยกูโมโหเลยตอนเนี้ยกูกำลังโมโหเดือดๆเลย
น่าจะตัวจริงแล้วมั้ง เออถ้าเรา
เอาดีเรียบร้อยเอาเลยพี่
ตัวจริงอะไรเล่นกากขนาดเนี้ยมันไม่ใช่ตัวจริงหรอก ตัวปลอมเชื่อดิ
จริงๆเลยเสียงจริงเลยเนี่ยตอนเนี้ย ตัวจริงเสียงจริงเลย
เดี๋ยวเราต้องไปดูประวัตินะสำหรับก๊อกแก๊ก ตายกัน
Kill.
งง
อืมโดนด่าเฉยสอบจริงๆเลยว่ะ
กันนะว่าจะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก สุดยอดเพื่อนนายกับไอ้เมย์อะไรนะไม่ได้ทำอะไรเลยนะเรานี่ครบเป็นว่าเล่นนะนะ
เชี่ยมันนี่ แล้วทำไมมันว่าเรา
damage พันเจ็ดนะ damage ยังไม่ถึงผมด่าผมโง่ด่าผมกากผมปวดหัวอีกแล้วนะ ก็โดนอีกแล้วเว้ยก็โดนอีกแล้ว ขอเข้าตี้หน่อยอีอีประเด็นว่ะ อุ้ยเข้าหน่อย อยากเข้าด้วยใจหรือเปล่าใจได้หรือเปล่าไอ้หนูใจหนูได้หรือเปล่า
แย่ ลองคุยกันดิไม่คุย
คือจริงๆแล้วถ้าเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมคุณก็ไม่ควรตีโพยตีพายไปก่อนนะครับแล้วคุณก็ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใครด้วยว่าใครเขาเก่งหรือไม่เก่งหรือโง่หรือควายหรือกากเหี้ยอะไรก็ตามนะอย่าไปตัดสินดีกว่าผมไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นยังไงแต่ผมว่าคุณจะตัดสินใครโดยการที่แบบคุณไม่รู้จักเขาดีกว่าเว้ย
ได้ เราไม่ใช่นักแข่งเราไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้น
อ่าเรียบร้อยหนีความผิดแล้วไปนะครับเข้าเกมครับผมไม่รู้ครับลูกหนูเป็นคนดีจบครับดูทางถึงการ
ฝีมือไม่ได้ขนาดนั้น บางทีคนดีบางทีก็ร้องไห้เออขอโทษแทนลูกฉันด้วยนะแดดเนี่ย
คนดีก็เฮียและเนี่ยนานารุนะนารุเดชอะไรเนี่ยเขาทำมาดีแต่ผมธรรมดาสมนา มึงอ่ะไม่มีอะไรให้เขาจดจำหรอกมึงอ่ะ
อะไรพี่
สมนา เปิดไมค์วะ
ตามมันก่อนเลย
อย่าด่ากูนะเพื่อนขอร้องอย่างเดียวเปิดไมค์ได้อย่าด่ากูพอ มันพุ่งเข้าไปแล้วแบ็คโอ้ยากแล้ววะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สามตัวสามตัว
มันน็อกไปแล้วสอง
เฮียโง่เฮียโง่
โอ้ย ใจเย็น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 
เฮ้ยเรื่องเอฟเข้าสิงนี่
จะล้มแล้วจะล้มแล้วทางขวาเจ็บมากทางทางขวาโคตรเจ็บ
เฮ้ยมันมามันมา มันอยู่บ้านเราแล้วเอาเพื่อนครับเพื่อนโอ้ยเฮียเต็มเลยแบ็ค
มันจะตายแล้ว
ชุบได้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 เพื่อนชุบได้
Help me help me help help me help me
เฮ้ยเพื่อนมันมา เฮ้ยเพื่อนมันมา
เออไอ้
ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน
สู้เพื่อนเออเออขามันขามันเลยขามันเลย้
เอ ย
เออเออเพื่อนเพื่อนมาซุบกูมาซุบกูป๋าป๋าป๋า
ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน ป๋าครับป๋าครับจัดการมันครับป๋า
ป๋าครับป๋าครับซุบซุบผมเนี่ย
ซุปซุปครับซุปครับไอ้ครับอ้าวบ่ซุปบ่ครับครับบ่เป็นหยังครับ
ป๋าพี่ป๋า
มันที่ซุปกันแล้วครับ
ไอ้ไอ้ครับไอ้
เฮ้ยมาแล้วป๋ามาแล้วบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง
เฮ้ยป๋าโอ
มันมาแล้วคือกันครั้บตายครับป๋ากูตายครับเรียบร้อย
ยมา เฮ้ย
เป็นอหย่างอีก
เนี่ยตอนตอนที่เลือด
มึงเป็นอีหยัง
พูดอะไร
มึงเป็นอีหยังบอกว่าเขาบอกกับบ้านเขาผุนเขาบอกกับน้องเขา
อ๋อ โอเคอ๋อโอเคโอเคเกือบแล้วเกือบแล้วอ้าว
มึงบ่เกี่ยวบ่ไกล <laughs> ไม่ใช่แล้วเลยประเด็นตอนนี้เปลี่ยนประเด็นมานี่ละ
จ้า ไม่อยากไปเรียกกับมันละ
โอ้เพื่อนอย่าบังสิเพื่อนโอ้
ไซอ้อมอยู่ตรงรั้วพี่
สายอ้วอยู่ตรงล้อมมึงให้กูปวดทำไม
ไม่ได้พูดอันพูดถูกแล้ว
<laughs> ข้างบนหัวเพื่อนบนหัวสองสองมาเอาเอ้ย
เฮ้ยทำไมกูไม่ได้คิวเนี่ย
เพื่อนแบกอีกแล้วว่ะแบกเพื่อนแบกเราอีกแล้วว่ะ
ใช่ใช่ใช่
สองสองอีกแล้วนี่ซ้ายเพื่อนซ้ายหัวมึงแตกแล้วแต่ว่าเนี่ย มึงไม่ระวังซ้ายหน่อยเลยเพื่อนมันก็มีอยู่นะซ้ายอะเบิ้งซ้ายเบิ้งซ้ายเบิ้งละ โดนหลังโดนหลังสวย โอ้มึงไม่ทำอะไรเลยวะสองตัวนี่เลย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 
<laughs> ไม่รู้ว่าเชี่ยซ้อมก่อน รอจังเลยแน่นอนครับผมรอบาใจกระซากใจสาวจนตายหลายคนละ ดึงออกมาแล้วก็ต้มยำกินอ่ะโอ้ยเหี้ยมึงเอาเมนูอะไรดีมันพอจะมีเมนูให้มึงอะ
โคตรเถื่อน สาว
ข้าวกระพวงเหี่ยมซุปแป้งทอด
สาว
<laughs> สาวบางโพไอ้ต้มยำต้มยำสาวบางโพแล้วมึงจะเอาอะไรอะเอาอะไรอีก
อืมไม่เอาดีกว่า <laughs> เสียของหมด แกนอีกแล้วอ่ะอยู่นู้นอ่ะ
แคนตี้เต็มตี้เลย
ตัวเดียวดิ
ไหนอะโอ้
ถ้าเต็มตีก็นะ
แคนตัวเดียวอะไรมึงพูดถึงแคนทำไมอะข้าไก่ <laughs> เชี่ยโคตรท้อเลยเจอคำนี้ไป
เนี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่เล่นละผมไม่เล่นเกมนี้ละผมเลิกเล่นละ ไม่มีตัวมาขวา
อาจารย์ ตูมกูแตกคนแรก หลังมาแล้วแบ็คเพื่อนโดนเอ้ยเฮีย
เนี่ย
เล่นระเบิดเป็นด้วยนะเมื่อกี้พี่ก็โดนระเบิดเหมือนกัน
เราเจอของจริงแล้วพี่
เออ ของจริงก็ของจริงเล่นเก่งก็เล่นเก่งนะแต่จะซ้ำศพพอขอแค่นั้นแหละ
ซ้ำเลยซ้ำเลยจะได้มีคนเล่น
ตามเลยตามเลยเดี๋ยวได้คอนเทนต์ได้ตังค์ด้วย
อืมแต่ส่วนมึงได้อะไรได้ทัวร์
ได้ทัวร์เฮียทัวร์นรกด้วยเฮีย เหลือเวลาตั้งเยอะตั้งแยะ ครับผมสวัสดีครับผม เอ ซี ครับขอบคุณมากครับผม อะไรไม่กดอ่ะฮะ เข้ามา
เออผมลืมบอกพี่อะผมจะไปเข้าห้องน้ำ
เออเร็วเร็วเร็วมึงต่อท่อดิมึงต่อท่อดิต่อท่อใส่ตูดต่อท่อใส่เนี้ย
เคยต่ออยู่แต่ท่อมันเล็กเกินไปพี่เข้าใจปะ
ตูดนะ
อะไร
<laughs> ตูด
ไม่ไม่ไม่หำหำหำ
โอเคโอเคโอเค
ใช่ใจเกเรนะ
ทำเสียงเอเลี่ยนนะครับเอเลี่ยนภาษาสวัสดีครับผมมาจากมนุษย์โลกต่างดาวผมมาเพื่อที่จะผสมพันธุ์ ฉันก็มีให้เธอยี่สิบกรัมโวโอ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 รู้จักว่ายี่สิบกรัม
เฮ้ย รู้จักรู้จักใช่ตังไงตังยี่สิบบาท
โอ้ยขีดอะขีดอะเขานับเป็นขีดไง
ใช่อ๋อขีดอ๋อกิโลกรัม
อืมยี่สิบกรัมก็ประมาณครึ่งขีด
เนี่ยนะกำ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 ผมขึ้นมาหน่อยพี่
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตัวตัวตัวที่ผมเล่นไก่มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมฟังผมฟังทุกอย่าง
กูไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ได้ว่ามึงเลยไม่ได้โทษมึงด้วยพวกกูล้างท้ายด้วยเอ้ยไม่ดิ
ไปล้าง
เฮ้ยเราที่หนึ่งเอ้ยกูโทษมึงละจบแล้วพวกมึงอะ
เฮ้ยทำไมไม่ไม่ยิงวะเฮ้ยอะไรวะ
ทำไมไม่ยิงวะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะผมฟังอะไรวะเฮ้ยไม่เฮ้ยไม่เอาดีกว่าพี่
กูฟังพังเหรอ
ปล่อยมันแหละมันก็ทีมเดียวกันแหละจะไปด่ากันทำไม
เย้แต่ว่าออกออกตัวแรงว่ะกูด่ามึงแล้วกันไอสัตว์ยิงหน่อยดิเฮ้ยทำมันแบกมึงยิงไม่ได้ทุกตัวไอ้เหี้ย
เออใช่ อ่าเอาดิเอาดิเอาดิเอาเลยพี่
คิดว่าที่หนึ่งตารางแล้วเก่งนะหรือวะฮะไปตายซะมึงอะออกวงมาฮะ
เออการด่าแนวใหม่เออ เอาให้สุดเอาให้สุด
เฮ้ยมันมาแล้วกับกูเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ยมันชาร์จมันเข้าฐานแล้วมันมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมฝั่งนั้นฝั่งนั้นเอ้ยแบกกันหน้ามึง เข้าฐานตัวเดียวลืมบอก
เออ
ฝากให้ไอ้หนุ่มนี่มันจัดการช่วยพี่ที เฮ้ยตึงว่ะตึงว่ะ เฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมึงเจอจับปืนผิดหนุ่ม มึงเป็นแวมไพร์อ่ะ
โอ้โหพอกูจะเอาจริงแม่งก็รีบตายกันเกินตีเรา
เออ
เอ้าไอ้ของมึงเนี่ย
อะไร
กูยังไม่บ่นมึงสักทีนะรีบตายจะล่อมึงสักทีเนี่ย
ปลอมของปลอมชัวร์
ได้รีบตายกันเอาแล้วแล้วมึงทำอะไรอยู
ว่าพอจะเอาจริงก็รีบตายเกินถ้ามึงเอาจริงแล้วมึงไม่แบกกูวะ
่ อ้าไอ้เหี้ยกูโดนมันด่าแน่ ด่า
โอ้โหแพ้แน่เลยกูดูทรง
เพราะใครอะครับมึงท้ายตารางนะเพื่อนมึงยังปากแซบอีกเหรอเฮียมึงต้องเป็นคนยังไงเนี่ยกูจะทรงแล้วแพ้แพ้เพราะมึงอะ
ส่งละ
โอ้โห
ดูละดูทรงละเห็นทรงแล้ว
เออทรงแล้ว
ดูทรงละทรงละแพ้เสีย
ทรง เจอเจอดูจากทรงแล้ว
เอออ่าโดนทรงแล้ว
ไม่มีอะไรไม่ได้ว่านะครับไม่ได้ว่าผมคุยกับเพื่อนครับดูทรงแล้ว
เอฟซีครับ
<laughs>
เอฟ ซี ครับ
เออก็ดูทรงแล้วไงเออทรงแล้ว
ดูทรงแล้วครับ
ดูทรงละครับ
แพ้
ตายแล้วตายแล้วแพ้นะแพ้แล้วดูทรงละ
เออ ต้องแผลแดะเออ
อย่า
นะ
ปากเบี้ยวใช่ไหม
ว่า ใช่ เพราะมันดาวแล้ว โอ้ ไม่ทันละแพ้ละ
แพ้ละเพราะมึงไปตายไงแพ้ละ
แพ้อีกแล้วแพ้อีกแล้ว แพ้แล้ว อย่า แพ้แล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ด้วยสองแล้ว
อ่าดูแอคด้วย
ส่งนี้แพ้แน่นอนแล้ว เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
พูดครับ แล้ว
เศร้าหมูฟังมาแล้ว
ฟังละจริงละตายละ ตายตายตาย
ยามหลายส่งแพ้แล้วแพ้
เดี๋ยว
ตาย
จริงด้วย
เย้เจอคนดังด้วยเย้น่ากลัวจังเลย
หวานดูจากทรงแล้ว
โอ้ดาวสุดท้ายมันก็จะขึ้นแล้วกูทำเล่นอ่ะแก้วฟังก็มาฟังอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้
เออพังอะไรตอนนี้วะ
เออมึงควรที่จะโทษตัวเอง
เออไม่เข้าใจเลย
<laughs> โคตรชอบเลยเฮีย โอ้ยล้างท้ายตารางยังไม่โทษเพื่อนอีกเฮีย
ดูจากทรงละ
เนี่ยพวกไอ้พวกที่แบบมันแบบว่าเพื่อนว่าบ่นอะไรทีมเนี่ยเดี๋ยวเจอกูสวนเดี๋ยวกูจะล้อมึงเลยไอ้สัตว์กูจะล้อมึงเลยมึงพูดคำไหนมึงบ่นคำไหนกับทีมเนี่ยกูจะล้อมึงคำนั้นแหละ
โอ้โหแพ้แน่เลยกูดูทรง
เอาให้มึงหลอนไปเลยอ่ะดูสูงแหละเอาให้มึงไม่กล้าพูดอีกเลยอ่ะนั่นน่ะคือเป้าหมายของผมเว้ยอยากให้พวกนี้มันเกรงใจคนอื่นที่เขาเล่นบ้างไม่ใช่อยู่ดีๆจะบ่นจะบ่นจะบ่นอย่างเดียวไอ้เอาแต่ใจตัวเองอย่างเดียวตั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ